พาไปหาพี่หมอด้วยได้ไหม
ข้าวแล้วเหรอ ฮะ
กินกินข้าวมาเมื่อกี้พาพาไปหาพี่หมอด้วยได้ไหม
ไปสิ
อยากไปหาพี่หมออ้ำ
ก็มาดิมาแล้วเดี๋ยวก็พาไปไงไปไปไปเอาตุ๊กตาด้วย
พี่หมอ พี่หมอแกถูกห้าหมื่น
มีตุ๊กตาอยู่ที่แกสองตัวที่แกซื้อไว้ให้ยังไม่ได้ไปเอาเลย
โอ้ดีจังเลย
สองตัว
แล้วแล้วมีของต้อนรับแบบทิศศึกใหม่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ต้องเอาอะไรเยอะหรอกแค่เธอก็พอแล้ว
เออฟอร์ดมันสลวนนะทุกคน
เอาแต่ฟอร์ดมีสติขึ้นดิฟอร์ดบวชมา
เออเออเออ
โอ้จริงๆทำวัดเช้าทำวัดเย็นตลอดเลย
เออไม่น่าสึกนะทำไมไม่บวชต่อไปเลยตลอดชีวิตเลยล่ะ
ไม่จริงๆอยากบวชให้นานกว่านี้อยู่นะแต่กลัวแบบสีกาอดใจไม่ไหวไง
บวชไปเลยสองปีช่ำ
กลัวสีกาแบบนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ย
ๆเออนางเลยกลัวเราทุกคนนางกลัวเรานอกใจแหละนางหึงเรา
ต้องแบบว่า ต้องมาคุมพฤติกรรมสักหน่อย
นางแบบนางหึงไง กลัวคนอื่นกลัวคนกลัวจะมีคนแย่งสีกาไปเหรอ
เออ
กลัวจะมีคนแย่งสีกาไปเหรอ
เออเดี๋ยวมีคนมาแย่งสีกาไป มีคนถามว่าตอนบวชอ่ะพี่พอดีอ่ะได้ทักหาบ้างไหมฝกก็บอกไม่
ไม่ทักก็ไม่ได้ทักทักทำไมเป็นพระทักก็เดี๋ยวก็คุยกันนู่นนี่นั่น
ก็เนาะเดี๋ยวผิดศีล ผิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วข้าวเย็นข้าวเย็นก็กินไม่ได้อ่ะกินได้แต่นม
ฮะ ดี ก็ดีแล้วยังกินนมได้ก็ดีบางวัดเขาไม่กินนมด้วยซ้ำ
อืม จริงเหรอ
อืมเขาไม่ถือว่าเป็นน้ำปานะไง
อ้าวเหรอแล้วแล้วตอนที่พี่แพรรี่บวชกินนมได้ไหม
กินก็ถามว่าที่วัดกินเขาฉันกันได้แล้วก็ฉันได้
ฉันนม
แต่จริงๆตามวินัยอ่ะมันไม่ได้
อ๋อ
นม
อืม
ก็ไม่ถือเป็นน้ำปานะโอ้วินัยมันละเอียด
เนี่ยเอาจริงๆนะ
อันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อันนั้น
ฝัดกลัวฝัดกลัวทำอะไรผิดมากเพราะว่าแบบ ไอ้มันทำอะไรผิดไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามีแฟนเป็นเรียนเก้า
เออ ทุกคนของขวัญคูณสามส่งมาเลย
ก็เลยก็เลยแบบก็เลยต้องปฏิบัติได้ให้แบบดีๆหน่อย
ดี
เออดีมาก
คิดถูกแล้วค่ะที่ทำแบบนั้น
ใช่เพราะว่าแบบ แฟนเรามีหน้ามีตา
ก็ดีก็ถือว่าดีก็ดีคนก็แบบเอ็นดูดีอะไรดีตอนบวชก็ดี
แล้วแล้วเราต้องแบบ
บวชสั้นๆไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
แล้วแล้วตอนเราบวชอะเราเราเราก็โสดใช่ไหมพอเราเราสึกมาอย่างเงี้ย
เออไป
เราต้องเริ่มจีบ
เอาแล้วเอาอันนี้ไป
จีบใหม่ไหมหรือว่ายังไง
เอา
เป็นป้าไปเก็บ
เออเอารถไปเก็บ
อี
แล้วก็
ฮะ
มึงก็เดินมา
ฮะ
อะไรนะ
ถ้าสมมุติว่าเราสึกมาแล้วอย่างเงี้ยเราเราโสดไปแล้วใช่ไหมตอนบวชอย่างเงี้ยเราต้องจีบใหม่ไหมต้องจีบสีกาใหม่ไหม
ต้องจีบใหม่ใช่ต้องจีบใหม่อีกรอบนึง
อ๋อต้องจีบใหม่เหรอ โตคืนดีอย่างนี้เหรอ
อ่ะถ้ามันศึกแล้วก็ส่วนศึกตีแล้วก็จีบใหม่
อ๋อ เออดีเนาะ
ทุกคนคะคะแนนคูณสามส่งของขวัญให้หน่อย
จีบได้ไหมอีก โอ้ยคุณสี่แล้วของพี่ไปเรียคุณสี่
ทุกคนคะแนนคูณสามขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ กินข้าวหรือยังคะเนี่ย
กินแล้วเนี่ยเพิ่มมาโลหนึ่งแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวมาอยู่นี่เดี๋ยวเลี้ยงจะมาอยู่กับเขากี่วันนะ
อยู่สักเดือนหนึ่ง
โอเคได้
อืมเดือนหนึ่ง
พอดีหมดหน้าทุเรียนพอดี
ดีเลยมีเพื่อนอยู่ด้วยมีพี่ตะอยู่ให้แกช่วย train ให้หน่อยนะเพราะว่า train ออกกำลังกายให้หน่อย ก็อยากมีกล้าม
เทนอะไรตัวมันก็เพิ่งจะตัวมันก็เพิ่งจะแบบดูเป็นผู้เป็นคนเนี่ยตอนมันมาอยู่ดูดูสภาพได้ที่ไหนยังกับขี้ยา
เฮ้ย
แต่ดีมันนอนเฝ้าลงให้ทุกวัน
ดีดีฟอร์ดอยู่นานๆเลยนะคะ ได้เลยเดี๋ยวจะอยู่นานๆให้พี่ไม่ได้เบื่อเลยให้เขาเบื่อว่าอะไรเดี๋ยวเขาให้เขาไล่เขาไล่เรากลับ เออ
ใช่ อืม
แต่วันนั้นทีมงานมาน่ารักมากเลยเนาะ ดีมากเลยอะ
เด็กมันง่ายๆเด็กเขาง่าย
ตอนแรกว่าจะพาไปนอนวัดเขาไม่ไปอ่ะแต่แต่เขาก็นอนที่บ้านเลยฝนก็เกรงใจจน
ๆชอบไม่นอนง่ายๆเขาขอแค่เขาแบบ แบบ ยิ่งชอบมีดนตรงดนตรีมีของกินอ่ะมันชอบกันจะตายมันชอบตรงมีของกินตลอดนั่นแหละ
แม่แม่บอกว่าทำไมแม่พี่แพรรี่ดูอันนี้เขาบอกว่าแม่พี่แพรรี่ดูเหมือนไม่ป่วยเลยเขาบอก
ป่วยปกติไม่ป่วยสวยกว่านี้ประมาณสิบเท่า
อืม แข็งแรงอ่ะเนาะ ดูแข็งแรงมากอะ
ตอนไปอะป่วยนะ
จริงเหรอ
อืม
อุ้ย ดูแข็งแรงมากแม่ดูเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ป่วยเลย สนุกมากเลยอ่ะภูมิใจมากเลยอ่ะ งานบวชอ่ะ
อะไร
ภูมิใจมากเลยงาน
แล้วทำไมหมดเยอะจังอ่ะทำไมหมดตั้งเก้าแสนนะ
หมดหมดเยอะมากพี่พอดีก็ค่าแอล
หมดเยอะเลี้ยงคนเยอะไง
ใช่หมดหมดค่า
อีสานน่ะเลี้ยงคนเยอะ
หมูหมูประมาณสิบเอ็ดตัวแล้วก็ค่าดนตรีรถแห่
เขาเลี้ยงเยอะมันใช่เข้าใจว่ามันเป็นนั่นแหละมันเป็นมันเป็น
แล้วก็
มันเป็นแบบอันเนี้ยเนาะงานบุญแต่ละภาคแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
ก็ไอไอแอลไอเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องดื่มอ่ะหมดไปตั้งเกือบสาม
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่
ถ้างานถ้างานแต่งอะไม่ต้องหมดเลยเดี๋ยวเขาจัดเอง
อืมก็คือ
ไม่หมดอะ
เอาหมายถึงว่าแต่งแบบไม่ต้องดื่มเหรอ
เดิมแต่ว่า ปกติงานแต่งอะเขาก็ต้องมาแต่งบ้านผู้หญิงใช่ปะล่ะ เขาก็จะ อ้าวงานแต่งเขาต้องมาแต่งบ้านผู้หญิงเขาไม่ได้มาแต่งบ้านผู้ชายนะ
เอาเหรอ
ใช่เธอก็ต้องมาที่นี่งานแต่งอ่ะ
เหรอ อืม
เขาไม่ได้แต่งบ้านผู้ชายนะจ๊ะ
เมื่อเมื่อเช้าอ่ะไปวัดใช่ไหมไปทำบุญหมู่บ้านเขาบอกว่าฟอร์ไนท์ได้เขาว่าจะแต่งงานไปขอเขานี่ฟอร์ก็เลยบอกว่าใช่ครับไปขอแล้วให้เขามาแต่งเรา
ไม่ได้เธอต้องมาต้องมาแต่งที่นี่ต้องเอาขันหมากมาเอาเอารถบัสมาสักสองคัน
เราไปสองคัน
เดี๋ยวออกค่ารถบัสให้สองคัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวติดไปเราไป
เขาเขาเพื่อนเพื่อนบอกว่าให้เอารถแห่แห่ไปจากบุรีรัมย์
<laughs> พอดีใช้เวลาประมาณห้าวันห้าคืนรถแห่แห่จากบุรีรัมย์
ห้าวัน ห้าวัน แล้วเราจะกินยังไงอ่ะคอนเซปต์กินผักเหรอไม่ต้องเสียหมูไม่ต้องกินหมูเนาะ
มากเป็นไร
อืมมัน
ไม่ใช่ เราไม่เขาไม่ได้ต้องไม่เลี้ยงเยอะขนาดนั้น
อืมโต๊ะจีนนิดหน่อยให้บ้านเสร็จ
ก็งานก็แค่ ไม่ที่นี่เขาแค่เอ่อถ้าสมมติเป็นงานแต่งใช่ไหมเขาก็จะแค่งานอ่ะมันจะแค่วัน
อืม
วัน เอ่อแต่ง ช่วง
วันแต่ง
ช่วงเช้าเขาจัดงานก็แค่ช่วงเช้าเขาจัดงานวันเดียวก็คือช่วงเช้าแต่งใช่ไหม แล้วก็มีช่วงเย็นกินเลี้ยงนิดหน่อย
อืม อ๋อมีแค่แค่วันเดียวเสร็จเลยใช่ไหม
อะไรนี่อะไร
ใช่แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่ได้แบบว่าอยู่กันแบบทั้งวันนะคนส่วนใหญ่ที่นี่เขามาเขาก็จะมาร่วมงานช่วงเช้างานช่วงเช้ามาร่วมขันหมากช่วงเช้าแค่นั้นแล้วเขาก็จะกลับ
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าส่วนเหลือตอนเย็นก็จะมีแต่ญาติญาติกันละ
อืม อ๋อแสดงว่าของฟอร์ดอะอยู่ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่คนอีสานเขาก็อยู่ทั้งวันนะมีงานบุญเขาก็อยู่ทั้งวัน
หมายถึงที่วัน อืม แต่พี่เพอร์ดี้แบบเป็นสีสันของงานมากเลยเนาะ แบบคนพูดไม่จบเลยอะ
สีสันอะไร
แบบมางานบวช
สีสันอะไรอ่ะ
งานบวชอะตอนงาน
เอาก็ต้องมาปะล่ะก็งานบวชแฟนเนาะ
เว้ย รูปสวยมาก
อ่ะงานบวชแฟนไม่ให้ไปแล้วยังไงอ่ะ
มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าศึกแล้วเตรียมเบียด <laughs> เขาเบียด
เขาเบียดกันไปตั้งนานแล้วจ้า
เขาเบียดก่อนบวชอีก
ต้องตื่นก่อนนะคะ
ได้ข่าวฝันว่าอยากได้ได้ข่าวว่าฝันว่าได้กินเจ้าของทุเรียนก็จริงอ่ะ
ไม่ตื่นหลับลึก
เออขายทุเรียนได้เยอะแท้
ก็ต้องจดสมรสเท่าเทียมเนาะจดไหมจดทะเบียนไหมแต่งงานจดทะเบียนไหม
อืม ก็จดเลย
ก็ต้องจดจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเดี๋ยวจะเหมือนไล่อะไรเนี่ยที่เพิ่งที่
แล้วถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เขาที่เขาลมควันตัวเองอ่ะที่ลพบุรีอ่ะ
วิมานหนาม
วิมานหนามเหรอ
ไม่ใช่วิมานหนามเรื่องเจนเนี้ยเรื่องจริงเลยที่ลพบุรีอ่ะ
เอาเหรอ
เออทำคาเฟ่ด้วยกันก็นี่แหละเป็น แอล จี บีที นี่แหละแล้วตอนหลังก็เหมือนว่า
อืม
ถูกโดนกดดันให้แบบออกไปจากวงจรธุรกิจอะทั้งที่สร้างมาด้วยกันอะไรแบบนี้มั้งประมาณนี้นะไม่มั่นใจไม่มั่นใจแล้วเขาก็อาจจะน้อยใจหรือว่าอะไรไม่รู้นะไม่รู้ข้อเท็จจริงเขาก็เลยแบบ
อืม อืม
ลมควันตัวเองหน้าหน้าคาเฟ่เลย
โอ้ ทำไมทำแบบนั้น
ใช่ น่าสงสารมากเลย
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยครับไปอุดหนุนหมูด้วยนะ มาอุดหนุน
นี่เรือนหอของเรา
หมูใหญ่มากเลยเนาะ
เรือนหอหลังน้อยของเรา
ดูอะ พอทำเสร็จแบบนี้มันใหญ่มากเลย
ก็ธรรมดามันก็ต้องสมฐานะ เจ้าแม่เบอร์หนึ่งของจันทบุรี
เออ <laughs>
<laughs> ใช่ปะล่ะ ใช่ไหม
น่ารักมากเลย
โอเคนะรอบ้านเสร็จนะโอเคเปล่า
โอเค เตรียมเลย
เพราะว่าเราต้องจัดงานที่นี่
แล้วแล้วที่บุรีรัมย์ก็ไม่ต้องจัดไม่ไม่ต้องมีอะไรใช่ไหม
เขาไม่มีไม่ปกติงานแต่งก็ต้องเขาก็ต้องมาจัดที่บ้านเจ้าสาวสิ
บ้านเดียวอืมบ้านเดียว
ใช่ไม่มีใครเขาแต่งที่บ้านเจ้าบ่าวนะ
<laughs>
<laughs> ไม่มีใครเขาแต่งค่ะ ต้องตื่นก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเคขนาดเพิ่งขึ้นโครงยังน่าอยู่ขนาดนี้มีคนบอก
สองชั้นค่ะเออสองชั้น
สองสามผูใหญ่มากเลยอ่ะ สุดยอด อีสานต้องผูกแขนเจ้าบ่าวก่อนเว้ย มีคนบอกว่าให้ฟอร์ดเป็นเจ้าสาวแล้วให้พี่แพรรี่มาแต่ง
ก็แบบนี้ไงก็แบบนี้เอาแบบนี้ก็ ก็มาแต่งที่นี่ใช่ไหมแล้วก็ไป
อืม
ไปรับขวัญที่นู่นอีกทีหนึ่ง
เออ
ดีป่ะ
มีคนบอกว่าบ้านหรือวัดใหญ่มาก
<laughs>
รู้จักคอมเมนต์เนาะช่าง
โอ้โหพี่ก็รู้จักเม้นเนาะ
ศาลากลาง
ศาลากลางใหญ่จริงใหญ่จริง
ศาลากลางจังหวัด
บอกเลยว่าบอกเลยว่าไม่ไม่ยังไงก็เกินงบแน่นอนเพราะว่าระดับพี่แพรรี่แล้ว แกไม่เคยแบบ แกต้องซื้ออะไรเข้าบ้านเยอะแน่
ถ้าทั้งหมดทั้งตัวบ้านน่ะน่าจะประมาณสิบห้าล้าน
โอ้โห
สิบห้าล้านคือพร้อมอยู่เลยอ่ะพร้อมเข้าอยู่
โอ้ my god
สิบห้าล้าน
เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ก็นั่นแหละรวมหมดแล้วสิบห้าล้าน
มีคนถามว่าสรุปใครคือเจ้าสาวคะ
<laughs>
หนูเอง น้ำเปล่าเนี่ย ไปดูสิห้องของ ฟอร์ด
อะไรอ่ะ
ฟอร์ดเป็นเจ้าบ้านเพื่อนถามหาน้ำเปล่าไอบีถาม ศาลากลางเมือง
นี่
โอ้ยส่งของขวัญให้หน่อยทุกคน ส่งของขวัญให้
เออแต่ก็หวานได้ขายหมูได้เท่าไหร่นะขายหมูได้เท่าไหร่แล้วนะ
ของแล้วของละ ไล่ร้อยสี่สิบเจ็ดออเดอร์
ขายหมูได้เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ตายแล้วฉันคงเป็นไม้แน่เลยแบบเนี้ย
นั่นแหละได้น้อยอ่ะฟอร์ดที่แล้วก็ได้เยอะ
งานแต่งคงจะ
ได้นิดเดียวเอง
งานแต่งคงจะหมดหวังแล้วฮะ
ไม่หมดหรอกยังไงก็กว่ากว่าจะถึงอ่ะพอดีอ่ะ
เหรอ
ใช่ ถ้าถ้าถ้าเสร็จบ้านเสร็จพอดีเนาะอูนานอยู่นะ จะได้แต่งไหมนี่
ทำไมอ่ะ
ก็หมูได้ร้อยสี่สิบบ้าน
อยากแต่งไหมอยากแต่งกับเขาไหม
จริงได้หมื่น อยากแหละ
ฮะ
ก็ก็พูดไปแล้ว
ปกรณ์
ก็บอกไปแล้ว อะไร
เธออยากแต่งงานกับฉันไหม ฮะ
อยาก อยาก
อะไรนะ
อยาก
เออ
มาขอพี่เพรรี่จะให้จะให้สินสอดขอจริงไหม
<laughs> ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยอยากแต่งงานกับฉันไหม
อยาก พี่เพรรี่จะพี่เพรรี่จะให้จะ
<laughs> สินสอดไม่เอาอะไรเอาเงินบาทเดียวอันนี้เรื่องจริง
เวอร์ เวอร์จริงไหมเนี่ย
จริงสินสอดขอเงินบาทเดียวขอเงินของจริงขอเงินหนึ่งบาท
เอา
บาทแบบบาทไทยเลยนะขอเงินหนึ่งบาท
อ่าอ่าแล้ว แล้วที่พี่บอกว่าจะจะมาขอฟอร์ดเหรอ
ข้าวสารหนึ่งถุง จบ
แล้วที่พี่บอกว่าจะมาขอฟอร์ดเหรออ่ะ
เปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะไปขอแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้เพราะว่าเธอดื้อเธอต้องมาขอฉันแทน
เอาเปลี่ยนใจแล้ว อ๋อให้ไปขอแทน ให้ไปขอแทนอ่ะทุกคนบาทเดียวเอง ช่วยกันเอาร้อยสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทหมูร้อยสี่สิบเก้าบาทเอง หนึ่งหมื่นออเดอร์อ่ะไม่ถึงเดือนทุกคนว่าได้แน่นอนเพราะว่าปกติพี่แพรรี่อ่ะขายแค่ไม่กี่วันแกได้หมื่นออเดอร์
บ้าถ่ายนาน
จริงเหรอ
ขายนานไม่ได้ขายวันเดียว
จริงเหรอ
แต่ก็ได้แต่ขยันขายไปเรื่อยๆทำคอนเทนต์ขายทำคอนเทนต์ขายยังไงก็ได้แน่นอน
อืม แต่ต้นทุนหมูมันสูงไงทุกวันเนี่ย แต่ก็ได้อ่ะพออยู่ได้อยู่แต่แต่แต่ถ้าถ้าพออยู่กับพี่แพรรี่ก็ไม่ต้องออกค่าอะไรเยอะไง ไม่ต้องอะไรมาก
ก็มาอยู่มาทำนี่เดี๋ยวก็ใช่ไหมทำบ้านแล้วก็ข้างนอก ก็จะทำที่พักไว้สักสองห้องไม่รู้น่าเผื่ออนาคตเดี๋ยวแบบแบบเธอแบบเออถ้าแบบมีเพื่อนอยากจะมามาช่วยอยู่กับเธอช่วยไลฟ์อะไรอะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรของเธอเองใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็ก็อยู่ได้เดี๋ยวจะทำแบบโซนข้างนอกอะโซนตรงโรงงานอะ
อืมโอเคครับได้เลย
เขาว่าจะทำทำห้องทำทำห้องพักที่มันมีสักสองห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่าระวัง
เออให้ไอตะมันด้วย
มีคนบอกว่าระวัง
ให้ไอตะมันด้วยห้องนึง
อะไรนะครับ มีคนบอกว่าระวังภาษีแบบคุณแพรรี่ค่ะ ปอจะโดนไหม
โดนถ้าถ้าถ้ายอดเงินโอนเยอะระวังให้ดี ระวังโดนย้อนหลังอ้วกแตกนะ
จริงเหรอ แล้วฟอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอ่ะหมูแดดเดียวเนี่ยมันผ่านการ
แล้วฟอต้อง
ฮะ
ฟอต้องไปติดต่อยังไงอะ
เอ่อให้สำนักบัญชีทำให้
สำนักบัญชีใช่ไหมครับ
ปรึกลองปรึกษาสำนักบัญชีใช่สำนักบัญชีที่
สำนักบัญ สำนักบัญชีอยู่ที่ไหน
ที่ของอันนี้ดูแล้วก็ดูว่าเราสามารถลดหย่อนยังไงได้บ้างตอนนี้รายได้เรามันประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอเคไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ไม่เยอะมาก
เออถ้าไม่เยอะไม่เท่าไหร่แต่ที่ของเขาโดนไปเยอะมันนับยอดเข้าไงยอดเข้ามันสิบกว่าล้านน่ะ
อ๋อโอ้
มันเลยโดนไปหกแสนสามเดือนน่ะโดนไปหกแสนน่ะเฉพาะแค่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทอดไงถ้าเราขายแบบไม่ทอดอ่ะไม่โดน เราแปรรูปไง
อ๋อ
อืม
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวไปสำนักสำนักอะไรสำนักบัญชี
สำนักบัญชีที่ไว้ใจได้อ่ะสำนักบัญชีที่ไว้ใจได้ที่เขารับทำบัญชีทำอะไรลองไปปรึกษากับเขา
สำนัก โอเคได้ครับ
กับเขา แล้วก็เก็บไว้ให้หมดหมายถึงเก็บอะไรอ่ะเก็บต้นทุนอะไรที่มันจะสามารถลดหย่อนได้เราต้องเก็บไว้ให้หมด
อืมโอเคครับ เพราะว่าอนาอนาคตก็จะเป็นแบบ คนรวยอ่ะ เพราะว่าอยู่แฟนรวย
ต้องทำไว้ต้องทำไว้ดีค่ะถ้าเราทำทีเดียวมันก็คือเราก็ตลอดแล้วทีเนี้ย
เราก็ต้องรวย ด้วย อืมครับ
มันจะมันจะยากมันจะยากแค่ตอนที่ทำตอนแรกแล้วก็อย่าไปอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปคิดว่าเสียดายว่าภาษีภาษีไม่ต้องเสียดายดีกว่าเราโดนย้อนหลังช่างมันเถอะจ่ายไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนรู้ปรับวิธีการทำประกันลดหย่อนไว้บ้างประกันสุขภาพประกันบำนาญเอออะไรที่มันใช้ลดหย่อนได้อ่ะ
ได้ได้ โอเค โอเคครับ
มันก็จะช่วยได้เยอะ
ได้เลย ต้องเก็บใบเสร็จเหรอครับอืมไม่ค่อยได้เก็บเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้เก็บ
ได้ต้องเก็บทุกอย่างเลยของเขาว่าเก็บหมด
โอ้
ต้องเก็บ เพราะว่าถ้าไม่เก็บอะเวลาโดนอะเราจะไม่มีอะไรไปไปลดหย่อนไง
อืมอืมโอเคครับ
เราจะไม่มีอะไรไปลดหย่อนแล้วเดี๋ยวเราจะโดนเยอะ
ได้ อุ้ย ต้องละเอียดเออต้องละเอียด ใครมาแหลมแหลมมา
เป็นคนรวยก็เหนื่อยนะบอกให้
ประกันชีวิต จริงเหรอ
เออเป็นคนรวยก็เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไร
แต่ดีกว่าเป็นคนจนแต่ดีกว่าเป็นคนจนเพราะว่าเป็นคนจนมันจะเหนื่อยกว่าเยอะ
เออ แต่ฟอร์ดเป็นคนจนที่กำลังจะรวยเพราะว่าอยู่กับพี่แพรรี่แล้วฟอร์ดจะรวย อยู่แล้วขยัน
เออ
อ้าวจริงดิ
ก็มาอยู่อยากทำอะไรก็มาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ
อยากทำลูก
นู่นนี่ ฮะ
อยากทำลูก
อะไรนะ
อยากทำลูกอยากทำลูก
ฮะ ก็เขาก็จะทำไง
โอเคดีเลย
ก็เก็บแต่เดี๋ยวนี้เขาไปปรึกษาทนายก่อนแต่เธอไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเธออายุยังน้อยเธอยังไม่ต้องเก็บน้ำเชื้อตอนนี้ยังได้เลยเก็บตอนสามสิบนู่นก็ได้
อ๋อเหรอ โอ้
ใช่
เอาแล้วแล้วพี่แพรรี่พี่แพรรี่ก็เพิ่งยี่สิบกว่าเองไม่ใช่เหรอ
ไปเก็บน้ำเชื้อไว้แล้วก็ บ้าฉันสามสิบกว่าแล้ว
อ้าวจริงเหรอหน้าเด็กมาก
เราต้องทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเสร็จเรื่องบ้านเรื่องอะไรเขาจะคิดเรื่องอุ้มบุญแล้ว
โอเค
ตอนนี้กำลังคุยกับทนายอยู่ให้เขาดูแง่กฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องทำที่ประเทศที่มันทำได้ที่เขาอนุญาตให้ทำอ่ะ
ดูดีเลยเนาะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะ
ก่อน
อืม
เอาแบบแฝดเลยเนาะ
ก็ได้ก็คนละคนไง ผู้หญิงผู้ชายเขาเอาลูกผู้ชายแล้วกันเธอเอาลูกผู้หญิงไป
อืมเอาลูกทอมได้ไหม
<laughs>
ทอม
ฮะ
เอาได้ไหมทอมอ่ะ
อะไรนะ
เอาทอมได้ไหม ทอม ฮัลโหล
เอาเหอะเป็นได้หมดแหละแต่ขนาดเรายังเป็นแบบนี้เลยลูกมันโตมาจะเป็นไรช่างมันเลยมันจะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ดก็เรื่องของมัน
เนาะใช่ไหม แบบไหนก็ได้แหละรักหมด
ใช่
อืม
ใช่ เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาขอให้แค่เขาแบบ
ออสเตรเลีย ขอให้เขาเป็น เกิดมาอย่าวีนเหมือนแม่ก็พอ
<laughs> อีฟอร์อีบ้า
เอา เท่านั้นแหละ
ทำไม ฮะ
ก็อย่าวีนเยอะไงเดี๋ยวลูกเกิดมาวีนทำไงทีนี้
อ๋อโอเค แล้วมากรุงเทพวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปรับ
ไปวันที่แปดครับ
โอเควันที่แปดโอเคจะได้รู้
โอเควันที่แปด
ก็ทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนไม่ต้องรีบร้อน
ได้ครับ
ทำอะไรให้มันเรียบร้อยยังไม่ได้ทำอะไรก็ทำซะ
ได้ ยังไม่ได้ทำอย่างหนึ่ง
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
น่ารักจังเลยก็พอรู้ตัวนิดนึงค่ะ
ทำให้มันเรียบร้อยทำนู่นทำนี่ทำนั่นไป
ได้เลยเดี๋ยวจะไปเพิ่มน้ำหนักสักนิดนึงเดี๋ยวจะสั่งของไปลงที่บ้านพี่แพรรี่นะ
ก็สั่งมาสิสั่งอะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ
จะเอาดัมเบลไปลง หนึ่งอันไม่แพงหรอก
เหรอ
เอาสักแค่หนึ่งอันพอ ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แล้วแล้วข้าวข้าวแล้วข้าวไอ้นั่นได้ไปส่งยังอ่ะข้าวไรเบอรี่ที่แม่ส่งไปอ่ะมัน
ส่งมาแล้วเห็นแม่บอกมีคนส่งมาสองรอบแล้วนะ
เพราะว่ามันมันไม่ได้ใส่อันนี้ไปไงเขาบอกว่ามันเป็นข้าวมาสามารถส่งไปได้เลยไม่ได้ใส่อันนี้หรือเปล่า
ได้ใช่ใช่ส่งมาเลยใช่ไม่มีกล่องพัสดุแต่ว่าเดี๋ยวว่าทุเรียนน่ะทุเรียนน่ะว่าให้เธอมาก่อนแล้วให้เธอมาเลือกแล้วก็ส่งไปสองที่เพราะว่ามันมีสองที่ใช่ปะล่ะ
อืม ใช่ครับ
บ้านยายกับบ้านกับบ้านแม่กับบ้านพ่ออ่ะ
รู้รู้ไหมยายบอกว่าอะไร
จะส่ง อะไร
พูดพูดถึงยายอ่ะยายแกบอกว่า มีคนอ่ะเอาทุเรียนมาให้แกกินแล้วทีนี้แกบอกว่า
เออ
เต้นซีเต้นน้องซีน้องน้องน้องซีน้องซีระบอแพรรี่
คืออะไรนะ
ดูแกเหรอแกดูแกเหรอแกบอกว่า มีคนเอาทุเรียนมาให้แกกินแล้วแกก็บอกโอ๊ยไม่กินหรอกจะกินของแพรรี่
เออ
แล้วก็ดูแกอ่ะเขาอุตส่าห์มาฝากนะ แก มีความแบบ มึนนิด
ก็ต้องรีบลงมาสิรีบมารีบมาเดี๋ยวจะได้ส่งให้ยายไง
ๆตายไม่ต้องรีบหรอกพอดีแหละวันที่แปดพอดีแล้วเราจะได้ขายหมูสักสามวันแค่นี้แหละ เออสามวันพอดีแล้วก็ไปเลยจะได้แบบเข้าบ้านพอดี
เหรอ ยายเขารักจ้ะตาปิดปิดน้ำให้พ่อหน่อย
ฮะปีน้ำให้พ่อ เขาเรียกพี่พอดีพ่อเหรอ
ยายบอกตาให้ปิดน้ำให้ ฮะ
เขาเรียกพี่พอดีพ่อเหรอ
ไม่ใช่ให้พ่อพ่อเขารดน้ำต้นไม้อยู่
อ๋อ
มันต้องเรียกฉันแม่สิมันจะเรียกฉันพ่อได้ไงล่ะ
สั่งหมูตรงไหนคะแอปฟ้าเลยครับทุกคน ยายก็เออยายเขาบอกว่าให้เขาบอกว่าให้ไปเอาเอาเองเขาจะไม่ส่งให้เขาจะให้พี่แพรรี่ไปเอาเอง
เอาเองคืออะไรงงวันนั้นบอกว่า จะส่งผ้าไหมให้
แกพูดผิด แกพูดผิดแกพูดผิด
ยายบอกจะส่ง จะส่งผ้าไหมให้แต่ว่ายายสักพักหนึ่งบอกมาเอาเอง
แกบอกว่าของดีก็ต้องของดีก็ต้องให้มาเอาด้วยตัวเองเขาบอกงี้
คืออะไรงงกับยาย อืมค่ะ
อืม แล้วแล้วแกบอกนะว่าแกได้เงินจากพี่แพรรี่พี่แพรรี่ให้เงินแกเหรอ
ใช่ก็ตอนกลับไงก็เอาเอาเงินใส่ใส่ไอ้นี่ใส่กระเช้าหมากไว้ให้บอกว่าไว้ซื้อหมาก
ก็เลยงงเพราะว่าปกติพี่แพรรี่ให้ยากปกติแบบไม่ใช่พี่แพรรี่ขี้เหนียวนะแต่ปกติพี่แพรรี่ให้เงินยากแล้วทีเนี้ยแกได้ไงแกก็เลยอู้ ทีนี้ยิ่งแต่ติดเลยแหละ
เออ
อืม ให้เงินยายเนาะ
ทุกคนนางหาว่าฉันให้เงินยากฉันน่ะให้เงินง่ายสุดแล้วแต่ฉันต้องฉันต้องรู้ก่อนว่าให้เพราะอะไร
ไป ไม่แต่ ไม่ใช่แต่แต่มันต้องมีที่มาที่ไปไงพี่แพรรี่ถึงจะให้เออมันก็ถือว่ายากอยู่
ใช่
มันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
ก็เห็นยายเขานั่งอยู่ตรงนั้นไงก็เลยแบบแบบฉันก็เปย์ยายไงฉันก็เข้าทางยายไงฉันฉลาด
เออ แล้วยายก็ได้ เออฉลาดมากเลย
ฉันก็จะได้สมบัติยายบ้างบางส่วน
เออ พี่แพรรี่ก็จะได้หมากได้พลู
<laughs> แล้วเผื่อยายเขามีที่นาเขามีที่นงที่นาฉันก็เผื่อฉันจะได้บ้างฉันก็หวังอยู่นิด
เออ
ๆเผื่อฉันจะได้ที่นาสักสองไร่อะไรอย่างเงี้ยอยู่บุรีรัมย์ฉันก็ไปสร้างบ้านไว้
เออ เออนั่นแหละดีเลย
เป็นบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างงี้
อืม
เผื่อเบื่อเบื่อจันอย่างเงี้ยเอามีบ้านพักอยู่ที่
ที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ที่บุรีรัมย์อะไรอย่างงี้เออ
เออ อุ้ยต้นไม้
<laughs>
ต้นไม้นี่ใหญ่มากเลย อันเนี้ยใบมันขึ้นเยอะแล้วเนี่ยดูดิ
ต้นทองกวาวไงเดี๋ยวมันออกถ้ามันออกดอกมันจะสวยมากเลยอ่ะ
อืม
รอมันออกดอกหน้าร้อนปีหน้า
ทำไมทำไมมันขึ้นเร็วจังเลยเนาะแบบใบมันขึ้นเร็วมากเลย
ก็มัน ก็ดินมันดีมากดินเราดินมันหน้าดินมันดี
เออว่ะใช่
ขึ้นทุกต้นเลย
โอ้โหสุดยอด
นี่ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะ
แต่ต้นเนี้ยสวย
ยิ่งหน้าฝนด้วยเนี่ยต้นไม้
ใช่เออว่ะใช่ อันนี้เอาปลามาปล่อยอีกหรือยังเนี่ย
ปล่อยมีปลาคาร์ฟไง
ปลาคาร์ฟมีปลาขาวไหม
นี่ ปลาคะไม่มีค่ะมีแต่ปลาคาร์ฟ
พี่แพรรี่เขาคิดเป็นใช้ อะไรอะ อ๋อ พี่แพรรี่เขาคิดเป็นว่าอะไรควรให้ไม่ควรให้น่ารักมากเขาบอกอย่างนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เอาก็ถ้าให้ยายยายเขาก็ยายเขาไม่มีเรื่องที่เขาต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรได้ไหมคนแก่เขาก็เก็บไว้เก็บไว้ส่วนหนึ่งอ่ะคนแก่ส่วนใหญ่ใช่ไหมเงินเขาก็ซื้อเฉพาะของที่เขากินได้ไหมอีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่คนแก่เวลาเราให้เงินเขาเขาก็เอาไปทำบุญ
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะเขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ทำบุญใส่บาตรเราก็ได้บุญด้วย ใช่ไหม
เดี๋ยวใช่ มีลิฟต์ไหมคะบ้านใหม่โอ้โห คนเซลขนาดนี้
บ้านแค่สองชั้นเอง
ไม่มีเขา
บ้าน บ้านแค่สองชั้นค่ะ
ดีเลยอะ อุ้ยตอนบวชตอนบวชมัน
เนาะป้าชื่นใช่ไหมป้าชื่นเออป้าชื่นป้าชื่นเนี่ยเป็น
ดีมาก
เอฟ ซี นะป้าชื่น
จริงเหรอพี่แพรรี่ได้ได้แบบไอ้นี่ไหมนั่งสมาธิไหมตอนบวช
ไม่ค่อยได้นั่งก็นั่งตอนทุกครั้งตอนทำวัดไง
อ๋อตอนทำวัด
ถ้าวัดสร้อยทองก็อาจารย์เขาจะพานั่งสมาธิหลังทำวัดเช้าเย็นน่ะ
ทำวัดเช้าเย็น
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ตีสี่ฟอตื่นตีสี่
แต่ที่กรุงเทพมันเขาไม่ได้ทำวัดเช้าขนาดนั้นเขาทำตอนประมาณเจ็ดจำไม่ได้เจ็ดโมงกว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละ
อ๋อแต่ว่าฟอต้องไปเดิน
หลังบิณฑบาตเขาจะทำวัดหลังบิณฑบาตที่กรุงเทพอ่ะ
บิณฑบาต อ๋ออันนี้ทำก่อนทำก่อนบิณฑบาต ทำก่อนแล้วก็ไปเดินบิณฑบาตตอนเช้า เดินช่วงสองวันแรกก็เป็นเล็บขบเลือด ไม่ค่อย
ใช่ต้องระวังเพราะเราเราไม่เคยถอดรองเท้าไง
ใช่
แต่ถ้าอยู่ไปนานๆมันจะชินมากตีนมันจะด้านโดยอัตโนมัติ
ไม่เคยถอดรองเท้าแล้วก็ไม่เคยถอดใจ
เอ้ยขัดใจใช่เหรอไม่ใช่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหรอ
กุ๊กกิ๊กยังไงล่ะบวชฟอร์ทำฟอร์ทำปฏิบัติธรรมเนาะ
เอ้ยแอบกุ๊กกิ๊กหรือเปล่าอยู่บุรีรัมย์อ่ะไกลหูไกลตาอยู่นะ
เอาฟอร์ดศึกมาฟอร์ดมันก็ไม่ได้ไปไหนฟอร์ดก็อยู่บ้าน
เออ
แหมตัวเองหรือเปล่าโยนขี้เลยเนาะ
คนเรา
<laughs> นั่นหัวเราะอีก
คนเราอ่ะบางทีมันก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันอยู่นะ
โอ้ยฟอร์ดไม่โกหกหรอกฟอร์ดรู้ว่าโซเชียลมันแรงเดี๋ยวโดนพี่หนุ่มขุดอีกทำยังไงเดี๋ยวทีนี้ เออ
เรามันก็โซเชียลโซเชียลอยู่นะ
เออเดี๋ยวก็ระวังนะมันจะโดนตัวเองเดี๋ยวมันแปลกๆนะ
เอ้ย
เอ้ย
ระวังนะ
ดูจากวิวแล้วน่าทำสกายวอล์กมากเลยค่ะ
ไหนสกายวอล์กที่ไหน
ที่บ้านอะ
ทุกคนบ้านดิฉันอากาศดีดีดีมากดิฉันบอกเลย อากาศดี
ทุกคนกลัวพี่
ไม่วุ่นวาย
มีคนบอกว่าทุกคนกลัวพี่โหน่งแต่พี่แพรรี่แกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อ่ะฉันจะกลัวทำไมฉันไม่เคยทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาเป็น จริงเหรอ
พี่หนุ่มคนคนที่ต้องกลัวพี่หนุ่มคือคนทำผิดค่ะเราไม่เคยทำผิดไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยใช้ชีวิต
อืม
ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยคดโกงอะไรใคร
เคยเคยแบบอ๋อมีแฟนใหม่ไหม
ฮะ
<laughs>
<laughs> เออ แต่ไม่เคยมีแฟนใหม่เพราะเธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเคยฟังเพลงไหม
เออ
ฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
หวานเนาะ ไม่ได้คุยกันนานเนาะมันก็จะแบบคิดถึงเป็นปกติ
ไม่ไม่โว้ยคิดคนเดียวหรือเปล่าฉันไม่เคยคิดถึงเธอค่ะ
อืมปากอะเนาะให้มันตรงกับใจหน่อย
เออ อะไรนะ
ปากให้มันตรงกับใจหน่อย
ได้เหรอ
อืม น่ารักทั้งคู่เขาบอกน่ารักทั้งคู่
แต่ฟัง ไม่หมดแล้ว คนเลยนะ
วิววิววิว ต้นไม้สวยมากเขาบอกเมื่อไหร่จะไปเจอกันครับ วันที่แปดนะครับ ไปหากินกับข้าวกับปลาเท่าหน่อย หา
เหนื่อย
ไม่อันนั้นอ่ะฟอร์ดฟอร์ดพูดจริงนะที่พี่พี่โพสต์อ่ะบอกว่าอะไรนะ จนก็ย่ำยีมีก็โอนให้ผู้ชายฟอร์ดก็คิดว่าเอ๊ะใครวะ
จะ ไม่แซวพวกกระเทย
อ๋อ
ก็กระเทยไง
เลยว่าแบบโอ๊ยไม่ไม่เคยได้เลยก็เลยงงว่าแบบ
มีก็โอนให้